มาถ่ายเอง
ก็สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านวันนี้ เราอยู่ที่ ภูผาม่านเนาะผม เมื่อวานมันเป็นอะไรที่แบบฉุกละหุกไปนิดนึง แต่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว วันนี้ก็อีกวันหนึ่งเป็นวันที่สองเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนวะ เราจะไปไหน
ทำไมไม่ ทางนั้นเห็นวิว
ก็เดี๋ยวกันนี่เดี๋ยวก็ขยับ ไปกินก่อน ก็เดี๋ยววันนี้จะไปไหนต่อนะ
ถ้าเป็นไปได้ก็ ห้วยกุ่ม
ห้วยกลุ่ม
ห้วยกุ่ม
อยู่ตรงไหนวะ
ได้กางเต็นท์ฟรีอยู่แถวไอ้ที่ลุยลาย
เนี่ยไก่มึงกินเยอะๆไม่ได้หรือไงวะ กูให้มึงกินข้าวเหนียวน้อยๆเหี้ยข้าวเหนียวมีน้อย
เป็นน้อง
มึงกินข้าวเหนียวน้อยๆไก่เยอะๆ เดี๋ยวไปต่อทางนู้นเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างหลัง
อืม สวย
วิวข้างหลังเห็นไหมภูเขาข้างหลังเห็นไหม สวยนะ เนี่ยอันนี้เป็นเขาอย่างนี้แหละเหมือน คล้ายๆหุบป่าตาด แต่ลักษณะของที่นี่มันเป็นที่ มันเป็นในอุทยานมันไม่เหมือนกับที่หุบป่าตาดนั่นก็คือแบบมันมีที่ชาวบ้านให้ จัดสรรไปที่กลางเต็นท์มันได้รับสัมปทานจาก ป่าไม้ให้มาทำแต่ที่นี่ไม่ใช่ฮะที่นี่ก็คือลานกางเต็นท์ธรรมดาเนี่ยของอุทยาน ผมมาที่นี่เมื่อประมาณสัก ถ้าน่าจะไม่ผิดก็คือ32 ปีที่แล้ว
พศ
ตกอยู่ประมาณปีเท่าไหร่วะปี2530เท่าไหร่วะเอ้ย20 28 29มั้งตอนนั้นนะ
อืมยังไม่เกิดเลยครับ
เรียนจบมาใหม่ๆเรียนจบเสร็จผมก็ไม่รู้ทำอะไรผมก็มากับพวกกันเงี้ยเมาแม่งมาตลอดทางมาตื่นอีกทีก็เนี่ย ฟ้าสางที่ขอนแก่น แล้วก็เที่ยวกันอยู่ในเนี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนบ้าง แต่วันนี้ผมมารำลึกความหลังกันน้องมันพามาจุดไฟ เดี๋ยววันที่สองเดี๋ยวเราดูกันว่าจะไปไหนต่อ
หืมวันที่สองไหน
นี่วันนี้ที่สองแล้ว
วันที่สองของวันที่30ข้าวเหนียวว่าโอ้ยข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวขายดี เมื่อคืนมาก็ฉุกละหุกมากฝนก็ตกมาตลอดทางเมื่อวานแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยก็เนี่ยดูเนี่ย ได้ไก่ชาวบ้านเนาะ ใครมาภูผาม่านนะ ผมแนะนำนะ เช้าๆอ่ะ ออกไปในหมู่บ้านอ่ะมันจะมีร้านขายไก่ย่างอ่ะ ไก่ย่างอร่อย แนะนำร้านนี้เป็นร้านเพิงเล็กๆเข้าไปอีกหน่อยเดี๋ยวประมาณขี่เลยจากปากทางนี้ไปประมาณสัก200-300 เมตรอ่ะอยู่เนินตรงป้ายบ้านเขาจะมีบ้านเป็นเหมือนแบบ บ้านเดิมๆไม่ใช่บ้านหลังใหม่ไม่ใช่ร้านเจ้าแรกนะครับเจ้าแรกไม่มีอะไรขาย เป็นร้านขายของชำเหมือนกัน ในหมู่บ้านมีของกิน ที่นี่แนะนำอย่างหนึ่งว่าถ้ามาที่เนี่ย คุณจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของสิ่งอุปโภคบริโภคห้องน้ำอะไรดีหมด แต่เสียอย่างเดียวก็คือ การพัฒนาของผมบอกว่า ไม่ใช่โจมตีนะแต่ผมอยากจะให้ หน่วยงานราชการที่เกี่ยวกับกรมป่าไม้แม่งมาสนใจมากนะ พัฒนามากกว่านี้นะ ให้มันมีแบบ
ดูมันจะสุภาพ
นันทนาการเยอะกว่านี้ ที่ไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องมานั่งช่วงยองๆอ่ะเข้าใจป่ะ ช่วงยองไม่แม่งตั้งแต่50 ปีที่แล้ว ทุกวันนี้ยังใช้อยู่ เฮ้ยไม่กินได้ไงวะลาบ ไม่กินลาบมึงพลาดแล้ว
โคตรขายดี
กูบอกแล้วมึงอย่ากินข้าวเหนียวเยอะไก่มันเหลือเห็นไหม
KFC ภูผาม่าน
เนี่ยคือวิธีการเดินป่า แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวว่าติดตามมันต่อนะ
ทำไมเนี่ย มันหิวมันกินอะไรหมดเลย
เดี๋ยวเราจะไปกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไป
แมลงวันแมลงวันกินกิน
เดี๋ยวอาจจะพาไปเที่ยวของเที่ยวเขื่อนเดี๋ยวพากันนะเดี๋ยวดูกันนะครับสวัสดีครับ